โรงเรียนอะไรครับลูก โรงเรียนอะไรครับ โรงเรียนอะไรลูก มินิรักบี้นะครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับมินิรักบี้เรามีการแข่งขันสองสนามนะครับมินิรักบี้ มินิรักบี้มีสองสนามนะครับสนามทางด้านซ้ายมือเป็นสนามหนึ่งนะครับ สนามหนึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับมินิรักบี้นะครับ สนามสองอยู่ทางด้านขวามือนะครับหันหน้าเข้าสนามนะครับมินิรักบี้สนามหนึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือสนามที่สองอยู่ทางด้านขวามือนะครับ คู่แรกนะครับสนามหนึ่งโรงเรียนเทศบาลบูรพา อนุบาลมหาสารคามนะครับสนามหนึ่งนะครับ คู่แรกสนามสองนะครับ
นักกีฬาถอยเลยครับถอยอยู่หลัง
โรงเรียนเทศบาลบ้านค้อโรงเรียนเทศบาลศรีสวัสดิ์นะครับสนามสองนะครับ ประเภท มินิรักบี้นะครับมินิรักบี้ สนามหนึ่งและสนามสอง คู่แรกนะครับขอให้เตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะครับ
จนจนแกหันหน้ามามองหน้ามึงอ่ะมึงก็เกลียด เฮ้ยมองแบบตบตา
ท่านนะครับ ตามตารางที่เราได้มอบให้ท่านแล้วนะครับสนามหนึ่งสนามสองนะครับ ในประเภทมินิรักบี้นะครับ
บอกเปลี่ยนเลยเหรอเปลี่ยนเลยบอกเปลี่ยนเลย เดี๋ยววะผ่านแล้วไปเลยเวลาไป
ผู้สิทธิ์ครับทางด้าน รักบี้นครราชสีมาขออนุญาตเปลี่ยนตัวครับเข้าเลยครับหมายเลขสองหมายเลขสิบสี่เข้าเลยครับหมายเลขที่ออกเรียกออกมาเลยครับ
ไม่เป็นไร ใส่เสื้อเชียร์ผิดอะไรอ่ะ อะไร อะไร อะไร
ทำไมหอบอย่างนั้นน่ะพี่
โอ้
ไม่เชื่อลงไหม ไม่เชื่อลงเลย
เฮ้ยโค้ชอะไรวะ
ใครรีบนายรีบ
โอ้ยโอ้ยเยอะน้ำแข็ง ยังไงลงที่บิน มามีมามีครับ
ขอให้น้องๆเตรียมตัวให้พร้อมแล้วลูกขอให้เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ อีกหนึ่งลูกอยู่ที่ไหนครับบอลบอยโอเคครับตามให้หน่อยครับ เก็บบอลได้แล้วนำส่งที่เต็นท์อำนวยการเลยครับเต็นท์อำนวยการเลย
เหมือนหมูกอดกันอ่ะ
เตรียมตัวให้พร้อมนะครับสนามหนึ่งสนามสองนะครับ สำหรับมินิรักบี้นั้นก็ ลูกหล่นเปลี่ยนมือนะครับเปลี่ยนมือ นะ ลูกไม่ออก ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ แถบเล่นนะครับใช้วิธีแถบเล่นนะครับสำหรับมินิรักบี้นะครับ
จบยัง จบโทรยัง นี่ครับจบออกมาเป็นคนจีนนี่หว่า แต่ทำลูกพี่ลูกพี่ยังคนจีน ยังเลย
ตัดไม้เถื่อนที่บ้านครับ
โอ้ เฮ้ยพี่เตะสวยมากลูกแรก แต่ว่าผมไม่ ไม่กล้าเอาเลยครับ
เปลี่ยนแล้วเหรอพี่
ได้สองทีพอแล้ว
แทงไม่ถึงเหรอพี่
ก็อยู่ไม่ถึงแล้วเตะเดียว นะเตะได้เหรอขอมาชั่วโมงไอ้เหี้ยกล้องกล้องเปลี่ยนไผ่ดิ เอ้ยไผ่อะไผ่ไผ่ เดี๋ยวเดี๋ยวหมดเวลา โอ้ย forward เนี่ย โอ้ forward ชัดเจนเลย ช้าๆจงช้า
ประกาศจากคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับผู้ใดที่เก็บลูกหมายเลขห้านะครับหมายเลขห้า ฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับนำส่งที่คณะกรรมการจัดการแข่งขันด้วยครับ ที่เขียน ที อาร์ ยู นะครับผู้ใดเก็บบอลจากฝ่ายจัดการแข่งขันได้นะครับนำส่งที่คณะกรรมการจัดการแข่งขันด้วยนะครับ เขียน ที อาร์ ยู นะครับนำส่งด้วยนะครับตอนนี้ลูกของเราหายไปหนึ่งลูกนะครับ
ลูกไปไปโทรมาไปซื้ออะไร